ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอ้า เมื่อวานนี้ทำงานยังไม่สำเร็จ วันนี้มาถมต่อ เอา เตไฮล็อกกำลังเข้ามา ใกล้สิสุดแล้ว เมื่อวานนี่ว่าสิให้สุดก็แล่นอยู่มันมื้อก็บ่สุดครับ ผมรัดน้ำบ่ให้กำแพงพัง เอา เตไฮล็อกกำลังอวยเข้ามา จวดจาดจวดจาด เอา ถอย ซอยปราบเซียนนี่ ถ้าไม่ใช้ดินแข็งมาก็ถมเขาไม่ได้ครับ เพราะดินมัน ทางมันเละ โซนนี่เป็นดินสมองนะครับ แมคโครนี่เอามาใกล้นี่ ว้าย ลงไปบ่ได้ครับ ถ้าลงไปโอกาสพากำแพงทรุด บ่มีหม่องดึง ต้องคอยมาพุ้น เอา เตไฮล็อกเราสิถอยไปทางไหน เขาเอิ้นซอยปราบเซียนนะ ถ้าบ่เก่งเข้าบ่ได้เด้ เอา จวดจาด จวดจาด เอา พอ เอา โอ้ มันใส่มาหลายอีหลีเว้ย ใส่งานโอ้ บ่ใส่หลายก็ขาดทุนได้ง่ายๆ เต็มลาวเท่งเน่ง ดูอ่ะ โอ้ เอา จวดจาด จวดจาด โอ้ย ถ้าดินไม่แข็งก็เข้าไม่ได้ เอา เดี๋ยวรถไถโจหาลาก็มาตำทวนๆ อีก ตำออกตำเข้าอยู่นี่ล่ะ วิ่งยังไงก็อยู่ครับกำแพง เพราะว่ามันทรุดหลายอยู่ แต่ว่าเฮา โอ้ ป๋องกาแฟอะไรวะ หลายแท้วะ มันทรุดหลาย แต่มันสิจอบสิพังแล้วครับ ผมเอาดินมาถมนี่ก็อยู่ ทั้งบ่อยู่บ่มี เพราะว่ามันอยู่ไว้ครับ อยู่ไว้ก็โครงสร้างแน่นแข็งแรงก็อยู่ เอา FC เฮาสุผู้สุคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเฮา FC เฮา ทั้งผู้เว้าอยู่นี่ล่ะ เอา เฒ่าแก่แมคโครทุกเจ้า มีการมีงานทำ ช่วงนี้งานก็หายากครับ แก่งน้ำตอนก็น้ำท่วมเมียบแค น้ำเต็มหนองเต็มท่าอยู่ มาหากินของชาวบ้านก็ โอ้ย ถูๆ ไถๆ ไปยังไง ไปแล้ว จวดจาด จวดจาด โจหาลา เอาอย่าฟ้าวมาเด้อฝน ให้มันฮอดของคน ผมกันกำแพงพังครับเนี่ยเอา แน่แน่แน่โอ้ย ทำงานหน้าฝนเผลอบ่ได้ จวดจาดจวดจาด ทาง หมูบ่หมูท่านผู้ชมเอ้ยกันกำแพงพัง บริเวณนี้ครับมาทำให้หัวหน้า เอา กาดอนเรา อยู่ทางใน เดี๋ยว ให้ท่านกันกำแพงพังครับ นี่หลายเติบแล้วเนาะท่านผู้ชมเลย หัวหน้าเราเร่ง ผมว่าท่านเอาบ่อยู่ จวดจาดจวดจาด บริเวณนี้อ๋ออย่าเป่าเด้ออีปูเอ้ยไปลงทางไม้ก่อน เฮ็ดให้หัวหน้าเราแล้วก่อน จวดจาดจวดจาด ทำงานทุกวันนี้ แข่งกับฝนครับเอา โอ้ทันบ่ทันบ่ ทันเด้อ เอาซูเปอร์เอ็กกำลังมา โอ้ใส่มันคือใส่กระดอกกระเดียแต่ว่า ใส่เต็มกองเลย เออ ไอ้นี่คือ นี่คือมาตรฐานเอาซูเปอร์เอ็กถอยเสี้ยนบ่เสี้ยน เอากำลังเสี้ยนหลายแล้วล่ะ ว่า จวดจาดจวดจาดเข้าไปแล้ว ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อนจวด เอา เมื่อวานนี่ว่าก้อนใหญ่โพดมื้อนี้เอา ก้อนมุนๆมาเบิ่งดู ก้อนมุนๆมาเนาะครับท่านผู้ชมเอ้ย บริเวณนี้ยันกำแพงไว้ ไว้กำแพงพังครับ ถ้าพังนี่ก็ ขาดทุน ผู้เจ้าของเฮ็ดกำแพงถ้าทำกำแพง กันดิน ก็น่าจะประมาณ 2-3 แสนทิ่มไปซื้อเงินต่ำๆหลักแสนกว่าถึง200,000 กว่าจะค่าช่างค่าของ เหล็กปูนก็แพงหมดอันนี้ก็ต้องเฝ้า ถมเข้าไปให้อยู่นะครับ เมื่อวานนี้ว่าจะเร่งเต็มที่ก็ไม่เสร็จ วันนี้ว่าจะให้เสร็จนะครับเนาะบ้านหัวหน้าเรา มา เป็นในรายละเอียด ไปแล้ว จดจาดจดจาด ไปแล้ว แอร์บ่เย็นเลยติ โอ้ย คันนั้นก็อีซูซุ 210 แม็กทอร์ก เกียร์แตก เมียเอเลนอีก โอ้ย มันว่าแสนกว่าเก่าครับ มาให้เฮาเสียอีก โอ้ย อีซูซุนี่ ซื้ออีซูซุปวดหัวครับ ถ้าใครซื้อฮีโน่นี่สบายใจ อีซูซุเดี๋ยวก็เฟืองท้าย เดี๋ยวก็เกียร์รั่วอีก ปวดหัวเลย ลูกละ 4-5 หมื่น โอ้ย ลูกหนึ่ง 200,000 กว่าครับ ซ่อมอีกเท่าใดบัด ซ่อมออกให้ก็ เฮาก็ได้เสียเงินซอย แม่นแนวใด ซื้อรถใหม่ยังปวดหัวเรื่องค่าซ่อม ผู้ชมเอ้ย สิว่าจั่งใดดี จวดจาด จวดจาด เอา มาก็มาพร้อมกันพอดีเด้บัดนี้ จวดจาด จวดจาดเฮา ทั้งไอเบอร์ 9 โอ้ย เกียร์แตกเบอร์ 6 เปลี่ยนแคอีกว่า 140,000 180,000 พุ้น มีแต่แนวเสียเงินครับ แบบใดวะ ซื้อรถใหม่แต่ก็ได้ซ่อม ซื้อรถเก่าก็ได้ซ่อม โอ้ย เถ้าแก่แมคโครรถดำเนี่ย หากินแนวใดจั่งสิรวยเนาะ รถบรรทุกนี่เขาบอกว่าซื้อย่างก้าว มันสิบ่ได้ซ่อม มันสิแม่นบ่ รถใหม่นี่ยอมแล้วครับ ใหม่ก็ได้ซ่อม ก็ไม่มีคุ้มค่าอะไรหรอก ผู้ใดที่ซื้อรถซื้อราศึกษาไว้ดีนะครับ อีซูซุ แม็กทอร์กนี่ โอ้ ผมว่าบ่ผ่านนะครับ บ่ได้โจมตีนะครับ ซื้อมีประสบการณ์ เราซื้อเองใช้เอง ฮีโน่ใส่สองคันก็โอเคอยู่ เข้ม เฟืองท้ายเฟืองหยังก็ถูๆ ไถๆ ก็ดูแลให้กันอยู่ อีซูซุนี่ก็ โอ้ย ไม่ได้โจมตี แต่นี่เป็นประสบการณ์เรา เวลาเราไปเคลมนี่มีแต่เรื่องแต่ราวนะครับ ใครจะซื้อรถต้องศึกษาดู รถใหม่ก็ได้ซ่อม รถเก่าก็ได้ซ่อม ถ้าไม่ได้ซ่อมมีแต่รวยแล้ว อาชีพนี้มันจะถึงทางตันแล้วบ่ เถ้าแก่แมคโครรถดำเนี่ย เวลารับงานก็มีแต่ลูกค้ามาเอาแพงแท้ แพงจั่งใดครับ รถละ 300-400 500 200 กว่า แล้วแต่ละกิโล ลูกค้าก็ว่าแพง เฮาก็เฮ็ดงานไป อันนี้คุยให้ฟังเนาะครับ ผู้ใดที่เป็นเถ้าแก่รถใหม่ บ่ได้บ่นดอก เว้าสู่ฟัง เพื่อมีประสบการณ์อยากเล่น เนี่ย คันนี้พาน้องชายเราไปบูชามา เป็นได จวดจาดเจ้านกแดง สีทองบ่นะ บูชามา เพิ่งได้มา หาเงินนี่สิผ่านบ่ผ่านที่แรกว่าสิ หาอยู่แก้งน้ำตอนครับ หาจังใดน้ำมาท่วมคอพุ่นน่ะอยู่พุ่นน่ะ แต่บ่ได้เงินบาทนี้ก็เลยเอามา แล่นอยู่นี่สักทีบัด ลองเบิ่ง มันสิผ่านบ่ผ่าน เอา เป็นจั่งใด เข้าได้บ่ เข้าได้บ่ มันแห้งบ่
พอได้อยู่
เจ้โอ้ผ่านบ่ผ่านนี่
ได้ราคาซ้ำกันแหละ
เจ้ไอ้ราคาซ้ำรถใหม่ รถใหม่เกียร์แตกว่า180,000มันนี่สิได้เสียเงิน4-5 หมื่นพุ่นน่ะ
ก็ได้
จักบักฮาอีซูซุนี่โอ้มันเบียร์สิหักแท้ เข้มย่ำใด มีแต่สิได้เสียเงินแต่งวดรถก็พอแห้ง อันนี้เฮาบูซ่ามา ราคาได้ซ้ำกันแมันบ่
ได้ซ้ำกัน
รถราคาล้านกว่ากับรถราคาบูซ่า
200,000 ราคา200,000
<laughs> โอ้ย
ไปดินได้หลายพร้อม
เนี่ยว่าน่ะเป็นไดเจ้านกแดงนี่แล่นนี่10 ปีก็บ่เพ่ แต่ถ้าว่าซ่อมไปเรื่อยแล่นไปนำเด้
นะ
ท่านขับไปเองนี่บ่มีปัญหาเบรกอยู่ดีบ่
อยู่
เด้
เปลี่ยน
เอา
แต่ยางก็โอเคแล้ว
เปลี่ยนแต่ยางพุ่นน่ะเพิ่งออกงานแรกดินี่
ออกงานแรกเลย
ออกงานแรกแต่บูซ่ามามันมาค่าผลว่าเที่ยวอยู่เกียงน้ำตอนมองดูยางนี่ปาด จังไหนมาคือใส่คุ้มแท้เนาะ ฮะ ใส่คุ้มหาเงินซื้อยางอยู่นี่ท่านผู้ชมเอ้ยผู้ใดมีงานมีการติดต่อเข้ามาในเด้อพุ่นน่ะ โอ้ยเอา โอ้ยเห็นสมัยตะกี้นะเราเรียน เจ้านกแดงเอา เสียนิดงามซับเอามาลองเมืองนี่เอา ผ่านบ่ผ่านนี่บูซ่ามาลดราคาบูซ่ากับรถซื้อรถใหม่ บ่แตกต่างกันซื้อรถใหม่ก็ได้ซ่อมซื้อรถเก่าก็ได้ซ่อมเอ้าซื้อหยังที่บ่ได้ซ่อมบ่เนี่ย <laughs> ย่อมย่อมย่อม เอาเจ้านกแดงเบรกดีบ่ดีลองเมืองแห้งบ่แห้งครับเอา รถบูซ่ามากครับ รถ ซื้อป้ายแดงนี่เป็นจั่งใด เราเดี๋ยวไปเล่นกินอยู่ทั้ง แถวใดก็ได้ตัวนี้โคราชบ่นะบ่นะ โอ้ รถราคาบูซ่ามาหายากเลยครับนี่ ถอยจวดจัดจวดจัดไปบ่นะ อยู่กับผู้ขับ ผู้ขับเก่งก็เข้าไปได้หมดโอ้มาตรฐานเว้ย ซื้อรถป้ายแดงก็ได้ซ่อมซื้อรถเก่าก็ได้ซ่อมโอ้ย อันนี้ใครอยากซื้อรถซื้อราศึกษา ทางยูทูบเบิ่งเด้อ หลายๆ เจ้า บ่แม่นว่าสิได้แต่เงินนี่ ซื้อมาเงินล้านกว่า 7-8 แสน 9 แสน 5 แสน มาหาเงินฟากป่าบักแงวครับท่านผู้ชม ศึกษาดูดีๆ แต่ว่าถ้าผู้ใดไปอยู่โซนทำเลรถไม่มีก็น่าจะได้ สมัยก่อนโซนบ้านผมรถก็ไม่เยอะนะครับ ทุกวันนี้โอ้ย รถหลาย รถหลายหากินลำบากเลยครับ บางทีรถทางอื่นก็แตกมากคือกัน รถทุกวันนี้มันเยอะ เจ้าแคทนี่ก็จอดมันเทิงอยู่นี่ ถ้าเคลียร์แต่งสโลปลงไปใกล้กำแพง ย่านกำแพงพังนะครับ มาทำงานเต็มที่ มืออาชีพเนาะ มืออาชีพมีครบทุกอย่าง รถไถ รถดำ รถแมคโคร สมัยก่อนวันละหมื่น 20,000 40,000 50,000 ได้ ทุกวันนี้ โอ้ แตรคือดังแฮงแท้ เอามาแต่ไสแตรมันคือโคตรแท้ โอ้ ดังดีเว้ย เอาละ จวดจาด จวดจาดไปแล้ว ลดราคาบูชาหาเงินได้คล่องแคล่ว เอา ชมเลยไปแล้ว อาลาด อาลาด โอ้ย หายาก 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 หายากเนาะ ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคน สวัสดีครับผม เอา ตีเล็ก ลูกชายเดียว เถ้าแก่นี่ เป็นไงทุกวันนี้ เอาขับเก่งขึ้นแล้วล่ะ ถอยเข้ามา ได้บ่ จวดจาด จวดจาด จวด จวดลงมาโลด เพราะว่าขับมานานก็เก่งครับ อยู่กับประสบการณ์ บ่ได้สอนกัน สอนก็มีแต่ฮ้ายกันนี่ บ่เชิงว่าฮ้าย แต่ว่าพูดเสียงดัง <laughs> ผัดคุณตีเล็กเพิ่นว่ามาฮ้าย แต่ว่ามันฮ้ายได้พูดเสียงดังครับ พูดเสียงดัง เขาบอก สิได้เก่งขึ้น บ่ถอยเห็นบ่ มันไปมอใดก็โอกาสล่ม เอา เซียนบ่เซียนก็ต้องอยู่จั่งซี้แหละครับ ถ้าเก่งขึ้นก็ว้าย มาตรฐาน ถ้าบ่เก่งก็ว้าย เซาขับครับ เพราะว่าบางคนสมองดีก็ขับแป๊บเดียวไม่ได้บอกกันเยอะ ก็เก่งโดยธรรมชาติ ถอยไปเรื่อยๆ ถอยไป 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 ถอยไปเรื่อยๆ ถอยไป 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 อย่ามาเร่งอยู่เด้อ มาแอกรออยู่นี่บ่ได้เด้ ถอยไป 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 จวด จวด เอา ดำ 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 ถ้ามาแอกรออยู่บ่ได้เด้ เดี๋ยวพ่อสิขึ้นไปนำอยู่ ครับ รถดำมาแอกรออยู่มันแม่นบ่ โอ้ย เอฟซีผู้สาวเนาะ จวดจาด จวดจาดอยู่นี่เนาะ